สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานะครับแนะนำซองปืนนะครับ ของ Black Hawk นะครับ Level 3 นะครับตัวนี้ครับ Blackhawk Level 3 นะครับ วัสดุก็ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทาน นะครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ ก็มีแผ่นโหลดมาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวซองนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ในการขันปรับหนืดนะครับ ซองนี้ผมก็ใช้มา 4-5 ปีแล้วนะครับ ขันตัวนี้เพื่อปรับหนืด ปรับหนืดยังไงนะครับ ก็คือ ปรับหนืดนี่ก็คือในการชักนะครับปืน ครับ มันจะปรับได้ว่าเราต้องการหนืดแค่ไหน ต้องการให้มันดึงง่ายหรือว่าดึงแข็งดึงฝืดแค่ไหนนะครับ เราเรียกว่าการปรับหนืดนะครับ ระบบล็อกก็จะเป็นล็อก2ชั้นนะครับ ระบบล็อก2ชั้น แต่ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แต่มันเป็นล็อก2ชั้นนะครับ ต้องกด2ปุ่มนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ปืนจะ กดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ปืนจะกดแค่ตัวนี้ตัวเดียว ถ้าเป็นล็อกชั้นเดียวนะครับ กดตัวนี้แล้วดึงก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะออกเลย แต่อันนี้นะครับ กดแล้วยังดึงไม่ออกนะครับ มันจะเป็นระบบล็อก2ชั้นนะครับ ผมจะไม่บอกผ่าน คลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันใช้งานยังไง ทักแชทมาส่วนตัวนะครับ ทักแชทมาส่วนตัวที่ Facebook สายฟ้านะครับ หรือนะครับ หรือลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับ ก็จะรู้แล้วว่ามันดึงยังไงนะครับ มันดึงได้นะครับ ครับ ครับ นะครับ แค่นี้นะครับ จะเป็นล็อก2ชั้นนะครับ ครับ ครับ ซอง Black Hawk ครับ เลเวล3 เผื่อใครสนใจครับ ด้านบนก็ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับ มีตัวโหลดมาให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ